บางคนพูดว่าเป็นความมหัศจรรย์แต่เขาก็มาถอดบทเรียนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะมันดูรุนแรงมากไฟท่วมเลยแล้วตีลังกาพลิกคว่ำแต่ไม่มีคนที่เสียชีวิตเลยอ่ะเขาก็บอกว่าเออมันเกิดจากอะไรขึ้นเขาบอกว่านี่คือปาฏิหาริย์ก็ได้แต่มันมาจากรากฐานของการออกแบบทางวิศวกรรม
อืม ค่ะ อืม
และการและก็บทเรียนต่างๆในอดีตนะฮะซึ่งเขาถอดบทเรียนสามปัจจัยหลักที่ทำให้ไม่เกิดความสูญเสียอย่างรุนแรงอย่างแรกเลยคือเครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบมาโดยการย้ายถังน้ำมันทั้งหมดไปเก็บไว้ที่ปีก
ค่ะ อืม
เออไม่ใช่
<coughs> ใช่ที่บอก
เออเมื่อเมื่อก่อนเขาเก็บไว้ที่ตัวเครื่องเครื่องต
อืม
ัวเครื่องก็คือตัวที่เรานั่งเพราะฉะนั้นทันทีที่มันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ผู้โดยสารการระเบิดของถังน้ำมันไปอยู่ใกล้ผู้โดยสารเขาเลยย้ายการเก็บน้ำมันทั้งหมดไปอยู่ที่ปีกอ่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งนี่เป็นเป็นเป็นยุคใหม่อันหนึ่งนะครับอ่าและเหตุการณ์นี้อย่างที่อ้อมบอกว่าพอปีกมันหักออกไปเท่ากับถังน้ำมันมันหลุดออกไปด้วย
อา ค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้การระเบิดตรงนั้นน่ะมันไม่เกิดขึ้นนะ
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้มันไม่ใช่ Boeing ที่เราคุ้น มันไม่ใช่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ มันมี Boeing กับ Airbus ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น Bombardier ที่เป็นรุ่นที่สร้างเหมือนต่อเป็นแบบเป็นอีกซีรีส์หนึ่งต่อกับอีกตัวหนึ่งที่เขาเคยทำกันมาใช่เปล่า ตั้งแต่ประมาณช่วงปี
ครับ
สองพัน น่ะ มันก็นานมาแล้วนะ แต่มันก็ยังใช้ยาวมาใช่ไหม
อืมอืมอืม
อันเนี้ยคือหลักการหนึ่งที่ ที่เขาวิเคราะห์ แล้วมันมีอีกใช่ไหมคะ เขาบอกว่ามีข้ออื่นอีกคือ
ใช่ อันต่อไปคือเก้าอี้หรือว่าที่นั่งออกแบบมาพิเศษเขาเรียกว่าที่นั่ง สิบหก จี สิบหก จี คือสามารถทนต่อแรงโน้มถ่วงได้ถึง สิบหก เท่านะครับแล้วก็ออกแบบมาให้ทนทานในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุมีความปลอดภัยและแต่ว่าที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือเข็มขัดนิรภัยที่คาดอยู่ทำให้ทุกคนสามารถช่วยได้ในกรณีนี้ต่อให้ที่นั่งดีเพียงก็ตามถ้าหากว่าไม่มีเข็มขัดนิรภัยรับรองว่าผู้โดยสารกระเด็นและการบาดเจ็บหรือการสูญเสียจะต้องรุนแรงกว่านี้มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อีกอันหนึ่งก็คือเครื่องบินพาณิชย์รุ่นนี้นะครับทุกลำเนี่ยเก้าอี้มีล็อกไว้กับรางซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวเครื่องบินซึ่งสามารถทนต่อแรงแรงกระแทกได้ถึง สิบหก จี อยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการลงจอดในกรณีที่ฉุกเฉินแบบนี้นะครับไม่ได้แปลว่าที่นั่งอื่นนะทน สิบหก จี ไม่ได้นะ
อือฮึ
ทนทนอื่นได้แต่ว่าตัวนี้นอกจากรางได้แล้วตัวเก้าอี้มันเองก็ได้ด้วยแต่สำคัญที่สุดที่เขาย้ำเลยคือต่อให้เก้าอี้จะดีเพียงใดถ้าคุณไม่ซีทเบลต์ก็
อืม <coughs>
ไม่รอดอยู่ดีอันที่สามคือลูกเรือที่ยอดเยี่ยมพนักงานต้อนรับสองคนในเที่ยวบินนี้ไม่เคยนำเครื่องลงจอดแบบหงายท้องมาก่อนแต่ได้รับการฝึกฝนสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว
ถูก ค่ะ
และสามารถขนาดตีลังกาแล้วนะเอาผู้โดยสารทั้งหมด แปดสิบ คน
คือ
ออกจากเครื่องได้ภายใน เก้าสิบ วิเฉลี่ยคือหนึ่งคนหนึ่งวิอ่ะอ้อมเก่งนะ
คือเก่งมาก แต่คือคุณผู้ฟังคะ เขาไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโรในแง่ที่ว่าเขาเป็นวิ่งฟิ่วอย่างงี้นะ แต่หมายถึงว่าคงจะมีการเตือนผู้โดยสารด้วยการมีสติที่ถูกฝึกมาอย่างดีถูกไหมคะ ว่าแบบเฮ้ยถึงเวลาแล้วให้ทำตัวยังไงปลดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือ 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 คือเขาทำได้ดี เมื่อวานพออ่านข่าวนี้แล้วกัน อันเนี้ยก็เลยทำให้เห็นได้ว่าจริงๆแล้วงานเสิร์ฟงานบริการทั้งหมดที่เราเห็นน่ะ อันนั้นคืองานอดิเรกบนเครื่องนะ งานนั้นคืองานอดิเรก คือทำไปเรื่อยๆ ทำไป ทำไป เพราะงานจริงของเขาคือ train เพื่อเมื่อเกิดสิ่งนี้ต่างหากหรือเปล่า เช่น ที่จะต้องแบบ เฮ้ย ที่จะต้องสไลด์ลงอ่ะ ใช่ป่ะคะ ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นสไลด์ลง ลงยังไง หนึ่ง สอง สาม ถอดรองเท้าไม่มีกระเป๋านู่นนี่นั่น หรืออย่าถ่ายรูปในขณะที่เกิดเหตุอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม ถูกป่ะ อันว่าอันนั้นน่ะจริงๆคืองานหลัก ที่ภาวนาให้เขาไม่ต้องทำบ่อย คือให้ทำงานเสริมไปเรื่อยๆอ่ะ งานแบบงานงานอดิเรกทำไปก่อนเสิร์ฟ ดูแลกันไปยิ้มกิ๊กกักกิ๊กกักไปก่อน พองานหลักแบบนี้ที่ไรข่าวใหญ่ทุกทีเลยอ่ะ
อืมอืม
Green Morning Show.